อากาศร้านเฮียแมวมันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะ เดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปก่อน ส่งงานก่อน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวตูนไอ้นั่น
เพียงเธอสบตา
ซูมซูม
โอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ย
กินอะไรอะลูก คนเก่งกินอะไรอะลูก
อะอันนี้แฟนคลับน้องนะคะ อันนี้แฟนคลับน้องค่ะ
มากินกันตรงนี้เถอะ
ฮะ
พี่โย
พ่อไม่ได้กินเลยมาหาคุณนิกเลยมะอันนี้น้ำมันมาปั้นปั้นตัวอะไรมา
อะไรอะอะไรกับคุณพ่อเหรอลูก
พ่อไปเล่นบ้านบอลก่อน
หาลูกสาวพ่ออะ
พ่อไปเล่นบ้านบอลหืม
บอกเลย
คุณแม่ก็
ลูกอยู่กับพ่อไม่แกะ
หืม
คิดถูกคุณแม่ก็คิดถูกว่าให้ติดพ่อเนี่ย
ของเล่นเนาะ
จูจุ๊บพ่อก่อนดิ
โอ้โห
โอ้โหจุ๊บหัวสั่นเลย
มีขยี้ด้วย
พ่อ
โอ้โหขยี้ขยี้
พ่อมันหลงตายเนาะ
อือหือหือขยี้มีบท มีบท มีขยี้โอ้โหพ่อจ๋าโอ้โห
น่ารัก
ข้างข้างนู้นจุ๊บแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะพยายามจุ๊บพ่อมัน
อ่าจุบจุบอาจจะซึมละลาย
อ่าพ่อให้หอมหน่อย ลูกพ่อให้หอม
ซึมละลายไว้อ่าอ่ามาเล่นบ้านบอลกันเล่นมา